นี่ครับ มื้อนี้ผมก็สิพาเฮ็ดเต้าหู้สามรส นี่ครับ เต้าหู้ผมเอาคลุกแป้ง แล้วก็สิเอาไปทอดครับ นี่คือวัตถุดิบมัน เต้าหู้สามรส นี่ครับ เต้าหู้เอาลงทอดให้มันเหลืองสวยครับ นี่ครับ ทอดเสร็จแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ สีเหลืองทอง นี่ครับ ทอดให้มันสีเหลืองสวย จั่งเอาขึ้นมาครับ เฮาสิเฮ็ดเต้าหู้สามรสครับ มื้อนี้ นี่ครับ ทอดให้สีเหลืองงามจั่งซี้ครับ นี่ครับ หลังจากเฮาทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย มันสิกรอบนอกนุ่มใน ข้างในนุ่มคือเยลลี่ครับ นี่ครับ คือพริก ผมตำคือจั่งสามเกลอนะครับ มีพริกกระเทียม รากผักชีครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาพริกไปผัด เฮ็ดน้ำราดสามรสครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อย เอาพริกลงไปเลย นี่ครับ ผัดให้มันหอมจักหน่อย เติมน้ำลงไปครับ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ชูรส 2 ช้อนชาครับ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำปลาครับ 1 ช้อนโต๊ะ นี่ครับ น้ำราดมัน น้ำราดเต้าหู้สามรส นี่นะครับ ให้มันเหนียวๆ สิใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับ นี่ครับเหนียวเหนียว ปรุงให้มันได้สามรสเปรี้ยวเค็มหวานครับ นี่ เต้าหู้สามรส นี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เต้าหู้สามรสนี่ครับ เต้าหู้สิกรอบนอกนุ่มในคือเยลลี่ครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับแซ่บแน่นอนครับ เต้าหู้สามรสขอบคุณครับ